งูเล็กงูงูเล็ก
มะเสง งูเล็กมังกรเขาเรียกอ่ะงูใหญ่เนาะอ่ามะเสงเป็นงูเล็กเป็นธาตุไฟนะคะ
อ่างูเล็ก อ่า อืม อ่า
คนเกิดปีมะเสงเนี่ยจะถือว่าเป็นคนธาตุไฟ
อืม
นะคะในปีธาตุไฟไม่ใช่คนนั้นเกิดวันธาตุไฟเลยค่ะอาจารย์อันนี้ใช่แค่หัวปีเฉยๆเพราะเราว่ากันที่ปีนักษัตรเท่านั้น
อ่า อืม อืม
ในเดือนนี้เป็นธาตุทองทองกับไฟเนี่ยค่ะมันพิฆาตกันโดยที่ไฟเนี่ยจะเป็นส่วนพิฆาตธาตุทอง
อืม ครับ
นะคะโดยรวมภาพรวมในในปีนี้อ่าในเดือนนี้นะคะระหว่างแปดกันยาถึงเจ็ดตุลาเนี่ยค่ะ การงานค่อนข้างจะราบรื่นก้าวหน้าอ่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนปีมะเสงในช่วงเดือนนี้อาจมีคนถึงขั้นคนอิจฉาได้เลยแหละในคนอ่ารอบข้างนะคะดังนั้นให้
อืม อ่า อ่า
ประสานความสัมพันธ์ให้ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานทีมงานอย่างนี้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดความสะดุดของการงานตรงนี้ต้องระวังด้วย
อ่า
การเงินค่อนข้างดีนะคะแต่ต้องเน้นประหยัดและเก็บเงินให้อยู่ด้วยนะหามาได้เยอะใช้เยอะมันก็เท่ากับ จนเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
อ่าไม่ควรยุ่งกับธุรกิจสีเทาอ่าอาจจะเสี่ยงใช่ไหมฮะเสี่ยงเรื่องคดีความได้มีความล่อแหลมที่จะ เสี่ยงคดีความได้ในช่วงรอบเดือนนี้นะคะอืม
อ่า
ส่วนความรักเนี่ยนะคะเน้นไปทางผู้ชายนะเน้นไปทางฝ่ายชายที่เป็นปีมะเสงเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้นในช่วงรอบเดือนนี้นะคะ จึงระวังแบบคนมีคู่แล้วระวังมือที่สามค่ะ
ครับ
สุขภาพเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะ ปวดคอบ่าไหล่พวกออฟฟิศซินโดรมอ่าจะจะนิยมจะนิยมเป็นกันในช่วงนี้นะคะสำหรับคนปีมะเสง
อ่า ครับ
ภาพรวมของดวงจีนประมาณนี้ค่ะอาจารย์ในรอบเดือน
ครับ
ต้นกันยาจนถึงต้นตุลาค่ะ
ครับ ครับ ไอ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  อ่ะคุณไอ
ค่ะ
ไอปีมะเสงเนี่ยถ้าแบบธรรมดาแล้วแล้วเป็นยังไงฮะนิสัยคนเกิดปีมะเสงเนี่ย
ค่ะ คนเกิดปีมะเสงนี้อาจจะเป็นคน ช่างคิดมีความ มีความ เจ้าเล่ห์หน่อยไหมคะ มีความหนูรู้สึกว่านะคะจะรู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีความเอ่อมีความคิดดีแต่มีความ
อืม
เอ่อเจ้าเล่ห์ด้วยในในเวลาเดียวกัน
อืม อืม
แล้วก็ชอบอยู่โดดเดี่ยวด้วยเช่นกัน
อืมอืม
นะคะไม่ไม่อยู่รวมฝูง
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าถามผมว่ามะเสงงูเล็กเนี่ยชอบกินไออันนี้อุปาณิสัยชอบอะไรชอบกินกบ คือถ้ากินไก่เนี่ยตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็ก
อ่าก็ต้องกินกบกินพวก
ชอบกินกบเป็นอาหารหลัก
อ่ากินอาหารหลักทำนองนี้
อันนี้อันนี้คนปีมะเสงหรือว่าตัวงูกันเนี่ย
อ่า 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 ก็แปลแปลเอาให้ฟังไง
อ๋อค่ะ
ทีเนี้ยคนเกิดปีมะเสงเนี่ย อ่าคุณปีมะเส็งเนี่ย คือจริงๆแล้วดวงคุณเนี่ยคุณต้องดูเลย
ค่ะ
ทำไมถึงต้องดู เพราะตัวคุณเนี่ย จะมีราหูมาทับปีเกิดคุณ
อ๋อ ยี่สิบสามกันยา
นะครับ นะครับอาเลยมาทับคุณเนี่ย เวลาราหูมาทับก็ทำให้เจ้าตาน่ะมึนงงในรูปการต่างๆเหมือนน้ำท่วมปากบอกไม่ถูก
คนปีมะเส็งต้องฟัง
อ่าก็เป็นมะเส็งนะฮะ
เลยตรงนี้
มึนงงในรูปการต่างๆในชีวิตนะครับ
ทุกเรื่องเลยค่ะอาจารย์
อ่าทุกเรื่อง
อืม
แล้วก็จะต้องระมัดระวังคนอะไรคนไอ้คนที่มีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยจะมาหลอกเอาได้ได้
อ๋อ ถูกหลอกลวงได้
กระสู้หลอกลวงได้อะไรได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
แล้วก็อ่าที่บอกไม่ไม่สมควรยุ่งกับธุรกิจสีเทาเนี่ยจริงไม่จริง
ค่ะ
แล้วแต่บางคนนะ
แล้วแต่บางคนปีมะเส็งเป็นไงคะ
อ่าแต่ว่ามันทำให้ทำให้เจ้าตาอาจจะไปเกี่ยวข้องธุรกิจสีเทาได้
ถึงได้มีคำเตือนว่างั้น
อ่าคำเตือนแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมควรทำไหมอ่าถ้าคำพูดคำถามนี้
อืม ค่ะ
ผมเกิดปีมะเส็งสมควรจะทำธุรกิจสีเทาไหม
อ่ะ
ถ้าตอบผมเลยนะ
ค่ะ
สมควร
ไว้
อ่าทำไมรู้ป่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นโอกาสของคุณนะ
ช่วง
เราอาจจะใช้คำว่าเป็นโอกาส
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าคุณทำตรงเนี้ยมันตีโกงกับพระเสาร์ตรงเนี้ย
ค่ะ
มันได้ลาภก้อนใหญ่ถ้าทำแล้วอ่ะมันดี
ลาภก้อนใหญ่
อ่ามันดีแต่ต้องไปทำเมื่อไหร่ต้องไปทำปลายปี
ปลายปียังไม่ใช่ช่วงนี้อ่า
อ่าต้องทำปลายปี
ค่ะ
ทำไมถึงต้องปลายปีต้องรอให้ผ่านตรงนี้เข้าทับตรงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนนะ
พฤหัสย้ายมาทับ
ย้ายย้ายทับพระเสาร์ก่อนแล้วคุณจะค่อยทำไอ้ธุรกิจสีเทา
อ่าย้ายทับพระเสาร์ก่อน อ๋อค่ะ
แล้วทำแล้วดีมากใช้คำว่าดีมากอ่าดีมากเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ อ่า
แล้วก็พระราหูตรงนี้มาจากเรือนการงานด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เจ้าตาเนี่ยจะชอบงานพวกเกี่ยวกับการกินรวบไม่ชอบกินแบ่ง
กินรวบนั่นเอง
กินรวบนะฮะ
อ๋อ
เป็นงานที่สีเทาๆเป็นงานที่เกี่ยวกับอ่าอากาศอะอะไรที่เกี่ยวกับอากาศงานอะไรอากาศ
งานอากาศเหรอคะอาจารย์
อ่า พวกเกี่ยวอินเตอร์นุงจะได้ก็อากาศทางนั้นแหละอ่า
อ๋ออินเทอร์เน็ตนั่นเองอ๋อผ่านออนไลน์อินเทอร์เน็ต
อากาศทางนั้นแหละ อ่า
อ่า
ผมคนบ้านนอกไง
อ๋อ
ผมก็คิดแบบของผมอย่างนี้
ถูกเลยค่ะ
อ่างานที่เกี่ยวกับอากาศอย่าง
อากาศ กลางอากาศ อ๋อ
งาน
ออนไลน์นั่นเองมาตามไลน์
เพราะจริงๆแล้วราหูคือฟิล์ม
ค่ะ
พวกฟิล์มภาพยนตร์พวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อค่ะ
ไอ้ไอ้พวก
ดาราอะไรต่างๆหนังอืม
อ่านะฮะพวกนี้ เนี่ยดีนะครับไอ้ตัวนี้ดีนะครับไอ้ตัวนี้
ค่ะ อ๋อ
ส่วนการเงินเป็นไงการเงินเนี่ยที่บอกว่าไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวการเงินตอนนี้ยังดีอยู่เวลาเวลาถึงวันที่อ่าถึงวันที่ยี่สิบสอง
ปลายเดือนกันยายี่สิบสองกันยา
ยี่สิบสองไปแล้วเนี่ยดาวการเงินอยู่ในภพอริเสียหายทางการเงินตั้งหลังจากยี่สิบสองไปแล้วนะ
ค่ะ
เสียหายเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการเงินนี่ก็ยังยังยังเดินไม่ดีอยู่แต่ว่าไม่ได้ค้นทรัพย์แล้วมาทับตัวเองแล้วนะครับอ่าไม่ไม่ไม่ค้นทรัพย์แล้ว
ไม่คนซับแล้ว
อ่าฮะ
มาทับเลยคราวนี้
อ่าเรื่องคู่
ค่ะ
เรื่องคู่ใช่ไหม
ค่ะ
คู่เนี่ยในไอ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 ทีเนี้ยคู่เนี่ยอยู่เรือนวินาศ
คู่อยู่เรือนวินาศ
วินาศก็ไปถึงอะไรไม่เอาคู่ออกไปข้างนอก
อ๋อซ่อนซ่อนซ่อนไว้อ่า
เอาเก็บไว้ในบ้านซ่อนไว้เก็บไว้เอาเมมไว้
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนยังไม่เคยไม่เคยไม่เคยเก็บไว้ไม่เคยเมมไว้ก็ยังมีโอกาสทำอย่างนั้น
อ๋อ
อ่านะฮะ
อาจจะมีซ่อนไว้
อ่ะ อ่ะมีซ่อนไว้เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะใครมีมีสามีคนเกิดปีมะเส็งนี่นะ
ค่ะ
มีโอกาสที่
มีซ่อนอะไรไว้
มีซ่อนไว้อะไรไว้ได้อะไรได้
โอ้ยได้ละ
ไม่ใช่ไปตีกันไม่เอานะเอออันนี้พูดให้ฟังเฉยๆพูดเล่นนะเออแต่ว่าต้องไปเขาเรียกอะไรเบื้องหลังนั่นเอง
<laughs> อ่า ค่ะ อ๋อ อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังดีอะไรดีนะครับ
นั่นเอง ค่ะ
แล้วก็คือเวลาเวลาดาวคู่อยู่เบื้องหลังปีนี้มันก็หมายถึงอะไรหมายถึงว่าความเป็นโลกามันก็หมดไป
ค่ะ จากโลกาวินาศโลก
อ่ามันจะหมดไป
มันจะหมดไปกลายเป็นว่ากลับเป็นดี
อ่า ก็เป็นดีตอนนั้นอยู่เบื้องหลังไงอยู่เบื้องหลังไง
อ๋อ ค่ะ
อ่าดีเพราะมันตีโกกับพระหัสตัวนี้
ค่ะ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยให้คุณกับคุณเท่าไหร่
ถ้าพฤหัสย้ายมาก็ยังไม่ให้คุณเหรอคะ
อ่ะให้คุณสิก็ตอนวันที่นี้วันที่แปดสิงหาไง
อ๋อ แต่ช่วงนี้ยัง
ช่วงนี้ยังช่วงเดือนกันยานี่นะ
อ๋อ ค่ะ
ยังเดี๋ยวยังไม่ให้คุณต้องรอไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ต้องรอ
อ่ารออีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการงานอย่างที่บอกการงานทับใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยคุณจะไปหลงการงานที่ว่าเกี่ยวข้องกับความมัวเมาความลุ่มหลงความโลภการงาน
ค่ะ
นะครับแต่ให้ดีแปลว่าชาวบ้านผู้สายชาวบ้านงานอะไร
อ๋อ งานสีเทา
งานไม่ใช่งานสีเทาสิงานสีเทาก็ได้แต่พูดชาวบ้านคืองานอะไรงานอากาศ
<laughs> อืม อ๋องานออนไลน์
งานสร้างภาพ
สร้างภาพ
งานสร้างภาพงานอากาศงานตลาดราหูเป็นงานไม่ถึงตลาดด้วย
หมายความว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยาราหูมาทับมะเสงปั๊บเนี่ย
อ่า
อ่า การงานที่เขาจะสร้างรายได้ได้ดี ก็คืองานทางด้านเกี่ยวกับออนไลน์
อ่า
งานอากาศ งานสร้างภาพ
ใช่
อ่า งานที่เกี่ยวข้องกับภาพพจน์อะไรต่างๆ
โซเชียล โซเชียล
โซเชียล
อ่านี่
อ่า จะได้ผลดี
ได้ผลดี
จะได้รับผลดี
ครับถูกต้องครับงานตัวนี้จะดีอะไรดี
อ๋อ ก็แสดงว่าคนมะเสงเนี่ย ตอนที่ อ่า ดาวแปดมาทับ ทับส่วนของมะเสงเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลย
อ่าเป็นเสิ่ง
เพียงแต่ว่าเราจับทางให้ถูก
ปีนี้คุณปีนี้คุณโชคดีไง
มีแนวทาง ถือว่าโชคดีด้วยซ้ำ
เพราะว่ามีพระเสาร์อยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ เป็นการทับแต่โชคดี เพราะมีพระเสาร์ทำตีโกน
แต่ อ่าพระเสาร์เนี่ยมันตีโกนถึงไงมันต้องได้รับก้อนใหญ่
ต้องได้รับก้อนใหญ่โชคดีเพราะว่าพระเสาร์กับราหูนี่เป็นมิตรคู่มิตรใหญ่
ต้องได้รับก้อนใหญ่อืม มิก ใช่ถูกต้องครับอันนี้อ่า
อ่า ค่ะ โอ้โห สบายใจได้นะคะทั้งคนปีมะเสงสบายใจแล้วก็
อ่าอืม แต่ว่าก่อนถ้าก่อนยังไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงที่ยังไม่ถึงยี่สิบพิกานี่นะ
ค่ะ
ก็ก็ยังเสียหายอยู่นะ
อ่า
เพราะว่าพระหัสนี่เรื่องผู้ใหญ่เรื่องลาภผลประโยชน์ยังเสียหายอยู่อืมอืมเนี่ย
เรื่องผู้ใหญ่ยัง อ่าใช่อันนี้ยังต้องถึงเวลาก่อนนะคะ
อืม อ่า
รวมทั้งต้องยินดีกับคน
แล้วก็เขามีเรือที่เรือน
ปีพฤษภ
ที่เรือนการงานเขามีอะไรการงานเขามีจันทร์เพ็ญ
อ๋อ การงานจันเพญด้วย
แสดงว่างานเขาเนี่ยต้องดี นะงานเขาเนี่ยโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้อง
ต้นเดือนกันยาจะดี
อ่าก็คือดีไปยันนู่นแหละดีไปทั้งเดือนแหละ
ค่ะ
นะแล้วก็มีพระเกศอยู่ด้วย
พระเกศอยู่ด้วย
พระเกศทำอาชีพอะไร
อาชีพเกี่ยวกับจิตวิญญาณศาสนา
อืม อ่าไม่พระเกศทำอาชีพเดียว นกสองหัว
ไว้
นะฮะคือถ้าดีดีด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่ดีก็ทึบซ้ำอ่าเพราะฉะนั้นนี่ดาวการงานเขาเขามีพระเกศอยู่เป็นไงงานศักดิ์สิทธิ์
กระทืบซ้ำด้วยเนาะ อืม
งานจิตวิญญาณงานเกี่ยวข้องต่างประเทศใช่ไหม
ต่างประเทศ
ดีงานอย่างนี้ดีอะไรดีนะครับอันนี้ก็ก็ก็ถือว่าจันทร์เพ็ญด้วย
ค่ะ
ส่วนจันทร์ดับอยู่ในตรงนี้ อยู่ในภพปุตตะ
อยู่ในกลาง ปุตตะ
ความรักไม่ดีเรื่องลูกไม่ดี
อืม
สิ่งใหม่ๆไม่ดี
อ๋อ
เออนี่นะฮะ
เรื่องลูกอาจจะมีอุปสรรค
อ่าอ่ามิวศักดิ์
อ่า
อ่า
สิ่งใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นช่วงนี้
สิ่งใหม่ที่สิ่งสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆไม่ดี
ค่ะในช่วงนี้อาจจะยังไม่ดี
อืมอืมอืม
อ่า ชัดเจนค่ะอาจารย์
ครับ
ทำให้ได้แนวทางเลยสำหรับคนปีมะเสงรวมทั้งคนปี พฤษภพฤษภด้วย
อ่านะฮะอ่าอืม
นะคะ ตรงนี้ อ่ะ เรามาดูนักษัตรถัดไปกันค่ะ